สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเจอกับอ้อมอีกแล้วค่ะ ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้อ้อมมาถ่ายบรรยากาศการซ่อมถนนเนาะค่ะ เป็นถนนเลี่ยงเมืองอุบลราชธานีค่ะ ขาออก การซ่อมถนนเริ่มจากโรงแรมเดอะบัววิลล่าจ้ะ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นถนนหมายเลขสองสามหนึ่งจ้ะ การซ่อมถนนยาวลากไปจนถึงศูนย์ บี เอ็ม ดับเบิลยู จ้ะ จุดที่อ้อมถ่ายอยู่ตอนนี้เป็นจุดปอตอทอเลี่ยงเมืองจ้ะ อยู่ปอตอทอทัพไทยอุบลจ้ะ ส่วนการเดินทางเนาะค่ะ เพิ่นก็จะปิดเลนเลยเด้อจ้ะ ปิดเลนเกือบสองเลนจ้ะ ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทางเนาะค่ะ น่าจะใช้เวลานานอยู่จ้ะ วันที่อ้อมถ่ายเป็นวันที่เก้ามิถุนาสองห้าหกเจ็ดจ้ะ การซ่อมก็ลากยาวไปฮอดโฮมฮับเลยจ้ะ ช่วงนี้ถ้าผู้ใดรีบเนาะจ้ะ ออกจากตัวอุบลก็อาจจะต้องเลี่ยงเส้นนี้เนาะจ้ะ รถสิบ่สามารถแล่นสองเลนได้จ้ะ ก็จะได้แล่นต่อท้ายกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจ้ะ รถก็เคลื่อนไหวได้ไปเรื่อยๆจ้ะ แต่ช่วงเร่งรีบก็อาจจะบ่ทันใจเนาะจ้ะ รถก็จะกลายเป็นติดเนาะจ้ะ อ้อมก็เก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งค่ะ สำหรับผู้ใดสิเดินทางมาเส้นนี้เนาะ ถนนเลี่ยงเมืองอุบลราชธานีเนาะจ้ะ ถนนหมายเลขสองสามหนึ่ง ขาออกจากอุบลราชธานีไปที่แยกทุ่งคำน้ำแซ่บจ้ะ